สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ CARAMEL TALK นะคะ ในค่ำคืนของวันเขาดาวนี้สาวก festival ไปเที่ยวที่ไหนกันคะคาราเมลมีหนึ่ง festival ที่อยากจะแนะนำให้กับสาวก festival ค่ะ นั่นก็คือ NEON Countdown สองพันยี่สิบห้า และปีนี้นะคะเขาก็ได้เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีเต็ม รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งเขาได้นำ Hardwell มา บี ทู บี กับ ดับเบิลยู แอนด์ ดับเบิลยู นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะคะ เป็นโชว์แห่งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน แต่เกิดขึ้นที่ NEON Countdown สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับใครที่เป็นสาย Big Room อยู่แล้วพลาดไม่ได้กับงานนี้นะคะสำหรับ NEON Countdown สองพันยี่สิบห้า เขาก็ได้จัดขึ้นทั้งหมดถึง สอง วันเต็มค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทุกคนสามารถหาซื้อบัตรกันได้แล้วนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นีออนเคาท์ดาวน์ ดอท เอเชีย ค่ะสำหรับสถานที่ในการจัดงานของปีนี้นะคะ เขาก็ได้จัดที่ราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครสำหรับวิธีการเดินทางง่ายมากๆค่ะ อยู่บนถนนรามคำแหงใกล้กับรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะคะ สถานีรามคำแหง หรือสามารถเดินทางด้วยรถแท็กซี่ หรือว่ารถประจำทางได้หลากหลายเส้นทางค่ะสำหรับใครที่ไปเที่ยว NEON Countdown สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาฝากคาราเมลกันด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย